ใน Windows 11 ในกรณีที่เรามี sound card หลาย ๆ ใบ สลับฟังเสียงไปมา ในบางครั้งก็อาจจะเกิดปัญหาได้ เวลาที่เราฟังเสียงเร่งจนสุดหมดแล้วนะครับ ทั้งในส่วนของโปรแกรม แล้วก็ ในส่วนของลำโพงที่ System Tray นะครับ เร่งจนสุดแล้วก็ดังไม่เหมือนเดิม ดังไม่เท่าเดิมนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ เปิด YouTube นะครับ เร่งเสียงจนสุดแล้วนะครับ แล้วก็มา เร่งที่ลำโพงตรงนี้ จนเกือบสุดแล้วเนี่ย เสียงก็ ยังดังไม่เท่าเดิมนะครับ ปัญหานี้สามารถจะแก้ไขได้ โดยการคลิกเมาส์ขวาไปที่ลำโพง แล้วก็เลือกไปที่ Open Volume Mixer ครับ จากนั้นเราก็มาดูที่โปรแกรมที่เราเปิด อย่างในตัวอย่างนี้เราก็จะพบว่า มีการใช้ Microsoft Edge ที่เราเปิด YouTube นะครับ แล้วมาดูที่ ระดับการเร่งเสียงตรงนี้มันยังดังไม่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเรา ก็เร่งเสียงขึ้นไปจนสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดไป ก่อนที่เราจะเล่นนะครับ เราก็มาเบาเสียงพวกนี้นะครับ จากนั้นเราก็ลองเล่นดูนะครับ เราก็จะพบว่าเสียงนั้นกลับมาดังเป็นปกตินะครับ เหมือน ที่เคยฟังก่อนที่จะเกิดปัญหาแล้วนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นวิธีการแก้ปัญหา ในกรณีที่ เร่งเสียงแล้วมันดังไม่เหมือนปกตินะครับ